ลาว มันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สปปลาวนะฮะ เมื่อชายไทยคนนี้เขาเรียกว่าอ้ายฟู
ค่ะ
นะชื่อเขาอ้ายฟูเนี่ยถูกเยาวชนชาวสปปลาว ซิ่งรถซุปเปอร์คาร์ชนจนเสียชีวิต แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียของทางสปปลาวเขาตั้งข้อสังเกตว่า คนก่อเหตุเป็นลูกหลานคนรวย
ค่ะ
ก็เลยรอดไม่ถูกดำเนินคดีหรือไม่นะครับ ประเด็นนี้เนี่ยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเอามาเปิดเผยว่ามีผู้ชายไทยที่ไปอาศัยอยู่ที่สปปลาวนะครับ ถูกหนุ่มวัย 17 ปี ชาวสปปลาว ขับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ คันสีขาว ชนจนเขาเสียชีวิตทำให้คนสปปลาวตอนนี้ไม่พอใจออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับหนุ่มชาวไทยนะฮะ ข้อความตามที่เห็นที่หน้าจอเลยครับ รถที่ชนคนตายคือคันนี้ ผู้ที่เสียชีวิตคือคนไทยที่อาศัยอยู่ในลาวนี่ฮะ แล้วชื่อ Facebook เขาคือฟูฟูไอดอลอินดี้หรือว่าไอ้ฟู คนขับรถฝั่งญาติอ้างคนเกี่ยวข้องไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย อายุเพิ่ง 17 เขาชื่อจุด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 ก็คือคนก่อเหตุ พร้อมกับโพสต์ภาพต่างๆ ที่เป็นภาพของรถซุปเปอร์คาร์สีขาวที่ด้านหน้า พังแบบนี้นะครับ รวมถึงมีภาพของหนุ่มไทยที่เสียชีวิตก็คืออ้ายฟู ชาวเน็ตก็ออกมาแสดงความอาลัย เรียกร้องขอความเป็นธรรม ขณะเดียวกันครับอ้ายฟูเนี่ยเป็นคนดังในโลกออนไลน์ คือชอบถ่ายรูปเนื่องจากว่าเขาเป็นช่างภาพนี่ แล้วก็มีการแต่งคอสเพลย์มีคนติดตามเยอะฮะ ทั้งคนสปปลาว ทั้งคนไทย หลายคนก็เข้าไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากใน Facebook ของอ้ายฟูนะฮะ นี่ฟูฟูไอดอลอินดี้นอกจากนี้ครับผู้ใช้ Facebook คนเดียวกันได้โพสต์รูปและข้อความบอกว่า คนในรูปคือพ่อของหนุ่มที่ขับรถซุปเปอร์คาร์ชนคนไทยเสียชีวิต คนที่มีโลโก้ที่เสื้อนะฮะ เสื้อสีแดงนะฮะคุณผู้ชม และบอกว่ารวยเส้นใหญ่ ปิดข่าวเงียบไม่ออกมารับผิดชอบ ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียของสปปลาวเนี่ยเกิดแฮชแท็กขอความเป็นธรรมให้กับอ้ายฟูนะฮะสำหรับศพของอ้ายฟูครับตอนนี้
ดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเบิร์สุคนนะคือได้มีคนแชร์เรื่องนี้มานะตั้งแต่เช้าคนละนะตั้งแต่อันค่อยว่าได้เลิกเฮียนพอแล้วเนาะเขาแชร์มาหลายดี เพราะว่าประเทศเราปิดข้าวเด้ปิดข้าว เพราะว่าเป็นลูกคนรวยระดับใหญ่เลยแหละนะก็คือเรื่องของเรื่องหนะได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคือได้มีเพจของโจเซฟอัครวงศ์นะได้โพสต์ว่าผู้ที่ขับรถตำเหตุให้คนเสียชีวิตอยู่แคมป์ของลังดอนจันเป็นลูกของผู้ใหญ่เนาะ สูจึงปิดข้าวว่าใหญ่สำใดกะย่าลูกไผ่กะย่าซูมให้มิดมิดเด้ออย่าให้กูฮู้กะแล้วนะอันนี้โพสต์ทำอิฐของเรานะแล้วก็โพสต์ต่อมาของเราเนาะบ่ดนนะก็ได้มีโพสต์ต่อมาอีกมา รถที่ตำคนเสียชีวิตแม่นรถคันนี้นะผู้ที่เสียชีวิตแม่นคนไทยที่อาศัยอยู่ลาวก็ชื่อฟูนะ คนที่ขับรถทางญาติพี่น้องอ้างว่าผู้เกี่ยวยังบ่บรรลุนิติภาวะนะอายุหากะ17ปี ชื่อเท่าสุปกรณ์บุภาวันเนาะ คือรวยซ้ำใดล่ะอายุ17ปีได้ขับเฟอร์รารี่พ่อแม่มันต้องโคตรรวยเลยนะเขาจึงได้มีเงินซื้อเฟอร์รารี่ให้ลูกมันขับเล่นนะตอนนั้นอีทันมีคนเบ้าว่านะ คือเราหันล่มเองนะเราไม่ได้ถึกรถชนได้ทำอิฐนะ จิล่มจากใดจนขาขาดเสียชีวิตคาที่ไปล่มท่าใดเราไปล่มท่าใดคนที่ไปเว้ากันสร้างมันปั้นปุกปั้นไอเดนะ คือ คนที่ซื้อฟูนี่นะ เราไปอยู่อาศัยในประเทศลาวหนะเราสร้างวงการให้กับประเทศลาวหลายอย่างได้นะหลายอย่างนะ บ่ว่าจะเป็นเวทีประกวดบ่ว่าจะเป็น ในกลุ่มที่ว่าสร้างพวกกันเคป๊อปนะร้องเพลงนะและก็เป็นตากล้องมือโปรของประเทศลาวเนาะเราเข้าไปเฮ็ดเวียกในประเทศลาวเราได้เป็นตากล้องมือโปรเนาะ ถือว่าเป็นคนผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังอันสานฝันให้กับอันรายการหัน ลาวดรีมสตาร์เนาะซีซั่น1หั่นนะเราก็เป็นผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเรายังช่วยวงการประเทศลาวหลายๆอย่างนะและคนลาวหลายคนก็ได้ไปเข้าแสดงความเสียใจและก็อัน พยายามทักท้วงไปเนาะเรื่องนี้นะ เพราะว่าประเทศลาวปิดข่าวเงียบประเทศลาวบ่ได้ออกข่าวนะเรื่องพวกนี้นะถ้าเป็นลูกคนผู้ใหญ่ผู้โตหั่นนะ เขาจะบ่ออกข่าวนะเขาจะปิดข่าวเงียบนะซึ่งมีแต่นี่แหละอันเพจของโจเซฟอัครวงศ์เนี่ยนะเราลงทุกอย่างที่อยู่ในประเทศลาวว่องไวทันใจกับคือลาวนี่แหละนะ สามารถเข้าไปอัน เบิ่งได้ไม่ได้ก็มีคนไทยหลายคนนะถามค่อยมาว่าเรื่องนี้นะมันเกิดอยู่ไสแท้เนาะค่อยบอกแล้วว่ามันเกิดอยู่ประเทศลาวเนาะมันเกิดอยู่ข้างหลังอันหาดดอนจันทร์พระเลศผู้ใดเคยไปดอนจันทร์พระเลศบ่เคยมาเที่ยวประเทศลาวบ่ดอนจันทร์พระเลศก็คือเป็น มองหนึ่งที่โด่งดังในประเทศลาวในเวียงจันทน์นะในเวียงจันทน์เด้อนะบ่แม่นอยู่ประเทศไทยเนาะมีคนถามมาแล้วมีคนไปตอบว่าอยู่ทางประเทศไทยว่าทัวร์เตรียมลงคือบ่ได้อยู่ทางประเทศไทยเด้ออยู่ณประเทศลาวนะตัวเมืองเวียงจันทน์หั่นละนะ ดอนจันทร์พระเลศนะเข้าไป search เบิ่งโลดนะแต่ว่าการชนลาวหันอยู่ทางหลังดอนจันทร์พระเลศนะ นั่นแหละ คือ อายุบ่ทันรุวิติภาวะเป็นอย่างคือขับเฟอร์รารี่ได้นะ ประเทศลาวนี่ปล่อยปละละเลยเรื่องพวกนี้แหงหลายเนาะคือเขาว่าเมื่อก่อนนะพอแต่เหยียบคันเร่งได้กับไปโลดนะประเทศลาวเต็มที่เหยียบตีนผีกันแห้งคนที่รวยๆนี่เขาแห้งบ่สนใจสักใบขับขี่ซื้อเอาบ่ฮู้เรื่องกฎจราจรมันจะบ่ฮู้อีหยังนะ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະອອກກັນລະບົບຊື້ຈ້າງ ໃບຂັບຂີ່ກໍຊື້ຈ້າງ ເຂົາຈຶ່ງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງກົດໝາຍເນາະນະ. ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງນີ້ກໍຄື ຜິດຫຼືຖືກນະ ຂ່າວປະເທດລາວເຂົາບໍ່ກ້ານຳສະເໜີນະ ຍິ່ງແຮ່ງກັບພວກທີ່ມີອິດທິພົນ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ມັນເປັນລູກເຈົ້າຫຼານນາຍນະ ເປັນລູກຄົນລວຍ ຂ່າວໃນປະເທດລາວຈະປິດງຽບນະ ມີແຕ່ນີ້ແຫຼະ ຄືຂ້ອຍວ່ານະ ເພຈນີ້ແຫຼະເອົາລົງນະ. ແລ້ວກໍມີຫຼາຍຄົນແຊມາໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງນະ ແລ້ວກໍແຊມາຖາມຂ້ອຍນະ. ແລ້ວກໍມີຄົນລາວຫັ້ນຫຼາຍຄົນເນາະ ອອກມາຮຽກຮ້ອງວ່າຕ້ອງຕາມເລື່ອງນີ້ເນາະ ເລື່ອງມັນເກີດໄດ້ແນວໃດ ຫຼາຍຄົນກໍເຂົ້າໄປສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວລາວເນາະ. ແລ້ວຂ້ອຍຄົນໜຶ່ງກໍຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈກັບຄອບຄົວຂອງລາວເດີນະ ທີ່ສູນເສຍລູກຊາຍດີໆໄປ ແລ້ວກໍຕາກ້ອງມືໂປຂອງປະເທດລາວໄປເນາະ.
เกิดเรื่องใหญ่ที่สปป.ลาว แต่เรื่องกลับเงียบ ลูกคนรวยขับรถเฟอร์รารี่ ชนคนเสียชีวิต แต่ไม่มีข่าวเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ มีลูกคนรวยทางประเทศเพื่อนบ้าน ขับรถเฟอร์รารี่ชนคนเสียชีวิต แต่เรื่องเงียบจนมีเพจหนึ่งนำเรื่องออกมาโพสต์ พี่น้องคะ เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นที่ไทย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยแค่ไหน คุณก็จะโดนขุดคุ้ยและก็ซักฟอกคุณอย่างหนักนะคะ เรื่องของคุณก็จะโดนตีแผ่ไปทั่วโลก แต่เนี่ยไปเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้าน ทุกอย่างก็เลยเงียบ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต และขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้สูญเสียด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งค่ะ เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวประเทศนี้ เขาไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองนักท่องเที่ยว และถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้น เผลอๆ คุณอาจจะเป็นคนผิดก็ได้นะคะ อย่างเช่นมีผู้หญิงลาวคนหนึ่งได้เข้ามาขับรถในประเทศไทย แล้วก็ผ่าไฟแดงไปชนกับรถของพยาบาลสาวไทย จนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ ยังดีที่ว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศไทย เมื่อมีไปดูกล้องวงจรปิด ก็เห็นชัดว่าเธอผ่าไฟแดงจริง แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไทยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ความรับผิดชอบก็ต้องมีความเมตตาธรรม เมตตาต่อผู้ที่สูญเสียก็ต้องมีนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งสำหรับผู้สูญเสีย ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะสำหรับคนผู้ที่เสียชีวิตที่สร้างคุณงามความดีหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องมาจบชีวิตเพราะความคึกคะนองของเด็กคนหนึ่งที่ โชคดีที่เกิดมาเป็นลูกคนรวย ก็ เข้าใจนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็ให้ความเป็นธรรมกับ ผู้สูญเสียหน่อย อย่าให้คำว่า ประเทศนี้เป็นดินแดนผจญภัยของคนไทยเลยนะคะ ยังไงก็ ยัง มองเห็นกันอยู่นะคะ ระหว่างสองฝั่งโขงแรงงานสปป.ก็อยู่ที่ไทยเยอะแยะมากมายค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ